พี่คิดว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาโตขึ้น แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบแม่คงไม่เอาลูกไปทำอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาคิดว่าแบบเขาเนี่ยอยากจะแบบว่าให้คนอื่นรู้จักเขาในฐานะที่เขาเป็นเขาไม่ได้อยากรู้จักว่ารู้จักแบบว่าเป็นแบบแฟนละครมัมนะมารู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยพูดแบบนั้น
ลูกน้องรู้ feedback ไหมคะว่ามีคนพูดถึงเยอะมากว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยโตแล้วเป็นสาวแล้ว
ก็บอกว่าเห็นไหมล่ะสวยเหมือนแม่ไหมล่ะเน่ก็เลยบอกไปอย่างนั้นก็เลยแซวเขาแต่เขาก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเขาเริ่มโตขึ้นที่ว่าเขาเมื่อก่อนเนี้ยเขาอาจจะเป็นแบบเด็กอ้วนๆป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นแล้วก็คนอื่นก็มาทักแบบอุ้ยลูกมัมน่ารักคือเขาก็ไม่ชอบไงใช่ป่ะเขาก็ชอบแบบเขาโตๆแล้วอะไรเงี้ยแบบมีคนแบบมาพูดว่าแบบน่ารักนะอะไรก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอโดนโฟกัสเยอะพี่กิ๊กต้องบอกอะไรลูกไหมคะแบบว่าตอนนี้โซเชียลมันรุนแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆพี่บอกว่าโซเชียลก็คือโซเชียลอย่าไปคิดมากใครเขียนมาชมลูกเราอย่างเงี้ยก็บอกว่าให้คิดขอบคุณค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบไม่ชอบเราอะไรเงี้ยก็อ่านไปแล้วก็บอกลูกทำนองว่าแบบอย่าให้เล่นโซเชียลแต่มันค่อนข้างจะยากเพราะยังไงลูกเนี่ยเขากับโซเชียลเป็นของคู่กันแต่พี่จะสรรหาข่าวต่างๆที่เป็นข่าวแบบคือข่าวที่ลูกไม่ค่อยได้เจอจะส่งไปให้ลูกดูบ่อยๆเพื่อให้เขาวิเคราะห์เองว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับคุณได้ถ้าคุณไม่ระวังตัวพี่จะใช้โซเชียลตรงนี้ในการสอนลูกมากกว่า
แสดงว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกตั้งแต่เล็กเลย
สร้างให้เลยข่าวที่เขาไม่ให้ลูกดูเด็กๆดูพี่ให้ดูหมดข่าวข่มขืนข่าวนู่นนี่พี่ส่งให้ลูกดูหมดแล้วพี่ก็ถามพี่เลยนะว่าตกลงเนี่ยได้ดูหรือยังอ่านหรือเปล่าที่แม่ส่งไปอ่ะถ้าเขายังไม่ได้อ่านพี่ก็จะบรรยายให้เขาฟังว่าแบบนั้นแบบนี้เขาก็ทำท่าไม่สนใจพี่ก็ฟังพี่ก็พูดนะจนกว่าเขาฟังแล้วก็มีคำถามกับพี่เพราะพี่คิดว่าเด็กสมัยเนี้ยบางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเราเนี่ยห่วงเขามากเกินไปพี่บอกว่าไม่ใช่ห่วงมากเกินไปแต่มันเป็นความรู้สึกว่าแม่เป็นหน้าที่ที่อยากจะทำให้ลูกรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ได้สวยงามเสมอไป
สาว
ใช
โดยเฉพาะลูก่สาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นห่วงมากกว่าเหรอ
จริงๆแล้วถามนะมันก็พอกันแหละลูกสาวพี่กิ๊กเนี้ย18 15แล้วก็ลูกชาย10 ขวบถามว่าความเป็นห่วงเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าคนโตก็จะห่วงแบบนึงส่วนคนเล็กก็จะห่วงแบบนึงเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ใช่เป็นคนที่ spoil ลูกเพราะพี่จะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบได้มาโดยง่ายๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิดอยู่กับเราเนี่ยมันอาจจะสวยงามใช่แต่พอออกข้างนอกปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์เองแล้วเขาต้องใช้แบบเหมือนต้องใช้ความฉลาดของตัวเองไหวพริบตัวเองในการวิเคราะห์ เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
ตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้วมีรู้จักจีบบ้างไหมคะ
คนโตนี่ไม่แน่นอนเพราะว่าเขาสายวิชาการเบอร์2เนี่ยมีสิทธิ์เพราะเบอร์2เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบแบบแนวแบบบันเทิงมากกว่าแล้วเวลาที่กิ๊กไปถ่ายละครไปถ่ายหนังแบบเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็อยากจะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็มีแววว่าเขาจะชอบในวงการบันเทิงมากกว่าที่จะแบบเป็นสายวิชาการ
แสดงว่าคนโตนี่เขา
ใครนะคะ ไม่เอาเลยไม่พูดชัดเจนว่าอย่ามายุ่งนะคือธัญญาไม่ชอบธัญญาอยากอยู่กับตัวเลขพูดเลยเขาชอบคิดเลขชอบเป็นแบบพวกแบบฝ่ายไฟแนนซ์บัญชีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามนุษย์วุ่นวายคนวุ่นวาย <laughs> อยู่กับตัวเลขสนุกก็เป็นความคิดที่ดีอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยเจอนะแบบเนี้ยพี่บอกว่าลูกใครเนี่ยฉันบอกลูกพ่อแบบคุยกับพ่อชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่คนเบอร์สองเนี่ยลูกพี่
แสดงว่าผู้จัดก็มีความเริ่มจีบใช่ไหมคะ
คือเขาไม่ได้เริ่มจีบหรอกแต่เพียงแต่ว่ามีทักถามมาแต่ว่าพี่คิดว่าวัยอย่างลูกพี่มันเหมาะกับการเรียนถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันเป็นโอกาสที่แบบเป็นช็อตสั้นๆหรืออะไรพวกนี้แล้วให้เขาได้ไปลองประสบการณ์พี่ว่ามันก็เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าให้ทิ้งการเรียนแล้วก็ไปอยู่ในการแสดงพี่ว่าไม่โอเค
ตอนนี้ก็คือยังก่อนเนาะเรียนก่อน
ยังก่อน เรียนก่อนถ้ามีเบาๆแบบอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่ไม่ใช่แบบว่าไปทุ่มเทให้กับการแสดงเลยมันไม่โอเค
ผู้ชายล่ะคะผู้ชาย
ลูกชายก็ชิลๆเนาะแบบสไตล์แบบ บ้านๆอะไรเงี้ยลูกพี่สไตล์ลูกทุ่งอ่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่คุณหนูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างเอาตัวรอดเก่งลูกชายเนี่ยเอาตัวรอดไม่เก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
ได้
ตื่นเต้นอย่างที่บอก